สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราคือ เขาคิดอะไรอยู่ในหัวตอนนี้นะคะ เขาคิดอะไรอยู่ในหัวตอนนี้ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ เขาคิดอะไรอยู่ในหัวนะคะสำหรับแรนดอมนี้ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อถึงคนกลุ่มไหนคะ เขาคิดอะไรอยู่ในหัว ก็ต้องสื่อถึง อู้ Miracle and Blessing ขอให้พรและปาฏิหาริย์จงเกิดขึ้นกับฉัน Action speak louder เขาคิดจะ take action คิดจะ take action แล้วก็วิงวอนให้จักรวาล <laughs> เข้าข้างเขา คอยเป็นกำลังใจให้เขา Look inside yourself มองเข้าไปข้างในตัวเอง สำรวจสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ ฟ้ามองว่าเขากำลังคิดทบทวน แล้วก็ค้นหามองเข้าไปที่ตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง ตอนนี้เหมือนกำลังคนที่มีคำถามกับตัวเองนะคะ คำตอบที่จะออกมาเนี่ย ฟ้ามองว่าน่าจะเป็นคำตอบที่เขาทบทวนมาดีแล้ว คิดมาดีแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาถามตัวเองหนักมากนะคะ ถามความรู้สึกของตัวเองหนักมาก ถามตัวเองอยู่เสมอนะคะ อืม มาดูกันว่า เขาคิดอะไรอยู่ในหัวคะตอนนี้นะคะ นางฟ้าช่วยบอกหน่อยค่ะ เขาคิดอะไรอยู่ในหัวคะตอนนี้ คนคนนั้นสำหรับแรนดอมนี้คิดอะไรอยู่ในหัวคะ Make the effort เขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามทุกทาง เพื่อมีคุณ เพื่อไม่ให้สูญเสียคุณไป เขาต้องพยายาม It is safe for you to love เขาจะต้องทำให้คุณมั่นใจในตัวเขา ว่ามันปลอดภัยที่จะรัก อู้ <laughs> Reconciliation แปลว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งละ เพราะว่ามันมี action speak louder ขึ้นมา แล้วเขาขอพร ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเขา เขาจะพยายามไง ก่อนที่จะลงมือทำก็ต้องแบบ เฮ้ย แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วยนะ Reconciliation เขาอยากกลับมานะคะ You deserve love เขาจะทำในสิ่งที่คู่ควรกับคุณ คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะได้สิ่งดีๆ คุณคู่ควรที่เขาจะทำนะคะ Keep an open mind แล้วเขาอยากให้คุณเปิดใจให้เขานะคะ เปิดใจยอมรับเขา เปิดใจให้กับเขานะคะ ฮ่า สรุปนะคะ ช่องนี้ของเรามันก็จะเป็นแบบว่านะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็ต้องการคนที่มีปัญหาโอบกอดหัวใจคนที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นคนที่มีความรักดีอยู่แล้ว ก็คงไม่มานั่งดูดวงหรอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วล่ะค่ะนะคะ มันถูกแล้วแหละหมอฟ้านะคะ ที่ช่องนี้จะเป็นอะไรแบบนั้นนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจักรวาลอยากโอบกอดหัวใจของคุณให้คุณเข้มแข็งนะคะ เขาอยากพยายามค่ะ เขาอยากทำให้คุณมั่นใจในตัวเขา ว่าเขาอะกลับมาครั้งนี้นะ เขาจะต้องทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขาให้ได้ว่า เฮ้ย เขามาดีนะ เขาพยายามนะ เขามาแบบ อยากให้คุณแบบ ปลอดภัยที่จะรักอะนะคะ ไม่ระแวง ไม่อะไรเขาแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ You deserve love อะแล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันคู่ควรกับคุณนะคะ คุณจะเปิดใจให้กับเขาไหมเนาะนะคะ Keep an open mind เขาก็ คุณจะเปิดโอกาสให้เขาอีกไหมเนาะนะคะ เขาอยากกลับมาค่ะ Reconciliation นะ ขอดู energy ของคุณและเขาหน่อย Devil เหมือน เหมือน เหมือนรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคนะ แต่ว่ามันตัดกันไม่ขาดนะคะ หันหลังให้กันแล้ว Five of Swords แต่ไม่ปล่อยนะคะ สี่เหรียญยังกอดความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังกอด คุณและเขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่อะ <laughs> เสียง เห็นไหม Magician คือคนที่อยากทำทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเตรียมการ เหมือนวางแผนบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากที่จะกลับมา มีแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม แล้วเขาเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะคะ เขารู้วิธีเข้าหาคุณ แต่ว่ามันก็ต้องแบบประหม่าบ้างแหละเนาะ เพราะว่าตัวเขาอะ Wheel of Fortune นี่มันเป็นโชคชะตานะ พวกคุณเป็น เป็น พรหมลิขิตเป็นโชคชะตาของกันและกันนะคะ มันยังไม่ มันยังไม่สิ้นสุด มันยังไม่จบนะคะ เดวิลขึ้นมา มันยังไปจากกันไม่ได้ มันยังไม่จบ เพราะฉะนั้นความรู้สึกไม่ว่าจะของคุณและของเขานะคะ เมื่อมีเดวิลขึ้นมา มันคือตัดกันยาก ไม่ว่าจะคุณหรือเขาก็ตามนะคะ ทั้งคู่เลยคือความรู้สึกมันรู้สึกว่า โหย เดินออกมาแล้วนะ อยากที่จะตัด อยากที่จะ โอ้ ไม่อยากสนใจแล้ว แต่พอออกมากลับรู้สึกว่าอยากเดินเข้าไป อยากเข้าไปอีก เออ มันเป็นโชคชะตานะคะ Wheel of Fortune นะคะ มันต้องเป็นอย่างนี้นะคะ นะ มาดูกันหน่อยค่ะ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอความรู้สึกของคุณหน่อย คุณมองว่าเขาทำไมหยิ่งจังเลยนะ ทำไมนิ่งเงียบหายไปเลยนะคะ คุณรู้สึกว่า เขาคงหายไปแล้วเนี่ย Eight of Cups King of Pentacles เงียบหายไปเลยอะนะคะ เออ เขาคงถามว่ารอไหม รอ รออย่างมีความหวังด้วยนะคะ อืม ยังมั่นคงอยู่เนาะ อืม ก็รอให้เขามาง้อนั่นแหละนะ รอให้เขามาพูดมาคุยหรืออะไรก็ได้ รอให้เขากลับมานะคะ The Fool แต่คุณก็รอก็คือรอนะ แต่รอ The Fool คือคุณรอแบบไม่ได้ยึดติดนะคะ The Fool คืออิสระ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เลย อืม ให้อิสระกับตัวเองนะคะ อะไรอย่างนั้น เหมือนคนที่ปล่อยวาง มีความสุขแล้วอะ The Fool อะไรอย่างนั้นอะนะคะ สดใสแล้ว อารมณ์ตอนนี้แบบ อ่ะแล้วแต่เลยเห็นไหม ดูเขาผายมือออกแบบ ก็แล้วแต่นะ อะไรอย่างนั้นนะนะคะ ถามว่ารอไหม รอ นะคะ รอและมั่นคงอยู่ตรงนี้แหละ อืม แต่ก็ไม่ได้ไป control อะไรนะคะ เออ ไม่ ไม่แบบว่าอะไรแล้ว อะไรอย่างนั้นนะนะ แล้วแต่โชคชะตาเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาล่ะ สามถ้วย สี่ ไม้เท้า เดท Justice Ten of Wands ฟ้ามองว่าเขาอยากพยายามนะ อยากเปลี่ยนตัวเองนะคะ เดทขึ้นมา ฟ้ามองว่าเขาอยากเปลี่ยนตัวเอง อยาก transform ตัวเองใหม่ อืม อยากเปลี่ยนตัวเองใหม่ แล้วก็จะพยายามกลับเข้ามานะคะ พยายามแม้ว่ามันจะมีอุปสรรค มีปัญหาขวางกั้น หรือมันจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากก็ตาม เขาอยากที่จะไปต่อนะคะ Justice แล้วเขาจะทำให้มันถูกต้อง ให้มันคู่ควร สี่ไม้เท้าเนี่ย ฟ้ามองว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณนะ สามไม้เท้าขึ้นมากับสี่ไม้เท้า มันเป็นไพ่งานแต่งนะคะ มันเป็นไพ่การเฉลิมฉลอง ฟ้ามองว่าเขาอยากทำให้นี่แหละ it is safe for you to love อะ เหมือนทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขา รู้สึกปลอดภัยในตัวเขา อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ อืม แล้วเขาจะเปลี่ยนตัวเองค่ะ Justice ในสิ่งที่คู่ควรเหมาะสมกับคุณ ไพ่ออกมาคล้ายๆกันเลยนะ นะคะ you deserve love อะ ทำในสิ่งที่คู่ควรกับคุณ และพยายามให้ถึงที่สุดด้วยนะ นะคะ สิบไม้เท้าคือความพยายามให้ถึงที่สุด เขาจะต้องทำให้ได้ เขามีความรู้สึกว่า เขาจะต้องทำให้ได้ อะไรที่คุณต้องการนะคะ Justice อะไรที่คุณเหมาะสมกับคุณ สิ่งที่คุณต้องการ เขาจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะคะ เออ ฟ้ามองว่าคุณต้องการความชัดเจน พอเดวิลขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์น่าจะไม่ชัดเจน ก็เลยหันหลังออกมา แต่ไม่ได้ปล่อยนะ นะคะ คนคนนี้ยังเป็นคนที่แบบเดวิลมันตัดขาดกันยากนะคะ มันมี มันเป็นโชคชะตาไง เป็นเนื้อคู่นะคะ เป็นพรหมลิขิตนำพาให้มาเจอกัน เป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้ความรู้สึกทั้งคุณและเขาอะไม่ปล่อย ไม่ปล่อยกันและกันนะคะ แล้วตัวเขาก็อยากกลับมามากๆ จะ take action แล้วนะ take action แล้วนะ ไม่พูดเยอะนะคะ action speak louder แล้วเนี่ยเขาบอก look inside yourself อะ เขาถามตัวเองดีแล้วนะคะ เขามั่นใจตัวเองมากๆแล้วว่าเขาต้องทำสิ่งนี้นะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้กลับมาเพราะว่า อ่า แค่พิศวาส แค่ลุ่มหลง แค่แบบว่า เดวิลมันคือความลุ่มหลงความพิศวาสนะ แต่เขาไม่ได้อย่างนั้นอย่างเดียวนะคะ แต่ที่เขาจะกลับมาเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมีความเป็น มีความรักอยู่ตรงนั้น มันมีความรู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งนี้ให้กับคุณ อยากจะมอบสิ่งนี้ให้กับคุณ อยากทำสิ่งดีๆให้กับคุณ อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ มาดูกัน ว่านะคะ เขาคิดอะไรอยู่ในหัวตอนนี้ หัวข้อของเราเลยนะ แล้วตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ในหัวบ้างนะคะ คิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง คิดอะไรอยู่ในหัวเขาบ้าง จริงๆเราก็รู้แหละเนาะ <laughs> จริงๆเราก็รู้แล้วนะว่าเขาเอออยากกลับมาอยากแต่งงานอยากเปลี่ยนตัวเองนะคะอยากสร้างความมั่นคงให้กับคุณ ขอดูหน่อยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลช่วยบอกหน่อยค่ะเขาคิดอะไรอยู่ในหัวค่ะ Nine of Wands ช่วยพังทลายกำแพงที่มี สิบดาบ เขาจะส่งเพลงมาให้คุณนะ คอยดูนะเขาจะส่งเพลงรักมาให้คุณ หรือส่งสัญญาณส่งบางสิ่งบางอย่างเขาไม่ได้อยากให้มันจบนะคะ กลัวว่ามันจะจบมากๆนะคะ นิ่งนี่ก็คิดมากนะการที่เขานิ่งเนี่ยเขาไม่ได้นิ่งแบบว่า ถามว่านิ่งมากไหมอ่ะก็นิ่งอ่ะแต่ไม่ปล่อยเห็นไหม นิ่งแต่เป็นยัง Four of Pentacles ขึ้นมาสองใบแล้ว แล้วคนคนนี้ขี้หึงขี้หวงด้วยนะ อ่าลืมบอกราศีนะคะคนวันเสาร์คนวันพุธคนวันพฤหัส คนวันอังคาร คนวันศุกร์ นะคะ ดินน้ำลมไฟมาหมดนะนะคะ ราชินีถือเหรียญ Eight of Pentacles ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆฟ้ามองว่าคุณกลับมารักตัวเองแน่นอนนะคะเก้าเหรียญขึ้นมาแล้วก็ Queen of Pentacles ขึ้นมา คุณมีเสน่ห์มากๆอืม ฟ้ามองว่าเขากลัว กลัวว่าคุณจะไม่สนใจเขา แล้วเขาต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาเป็นคนที่นิ่งจริงๆนะเป็นคนที่แบบโอ้โหอีโก้ นะคะจริงๆคุณก็ด้วยนะ Queen of Pentacles ขึ้นมานิสัยคล้ายๆกันนะคะ Queen กับ King of Pentacles อีโก้ไม่พูดก็ไม่พูดเหมือนกันอะไรอย่างนั้นนะคะ ไม่ยอมกันหรอกอะไรอย่างนี้นะคะนะแต่ว่าความรู้สึกอะไม่ปล่อยกันแต่การกระทำอะ เย่อหยิ่งนะคะแบบเย่อหยิ่งถือเกียรติถือศักดิ์ศรีตัวเองเป็นใหญ่นะคะอืม อยู่แบบเนี้ย ใช้ชีวิตของตัวเองแบบว่ามีความสุขในการใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ารอไหมรอนะคะ เขาฟ้ามองว่าในหัวของเขาอ่ะเขากลัวมากๆที่จะเสียคุณไปนะคะเพราะคุณมีค่าต่อใจเขามากๆเลย คุณเป็นคนที่ เอ่อ ดูดี ดูดีนะคะ ดูเลอค่า ดูดี เพอร์เฟกต์ และช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ด้วยแหละ เขาส่องคุณนะ บอกเลยนะคะ ติดตาม ส่องคุณอยู่เสมอ ติดตามคุณอยู่เสมอ แม้ว่าที่เงียบไปอะ ความรู้สึกไม่ได้ปล่อย ความรู้สึกยังมั่นคง ยังอยู่ตรงนั้น แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว นะคะ เขาจะต้อง take action ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว อืม ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ ฉัน หรือว่าเรานิ่งๆไง หรือจะส่งเพลงไปดีเนาะ หรือจะ อ่า ทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้รับรู้นะ judgment นะคะ เหมือนเปิดเผยความรู้สึก หรืออะไรก็ตามให้คุณได้รับรู้แล้วนะคะ จะไม่นิ่งแล้วอะนะคะ แต่ถึงนิ่งเขาก็ไม่ได้ปล่อยหรอกนะ ขอสรุปหน่อยนะคะ สรุป แรนดอม นี้ให้หน่อยค่ะ Nine of Pentacles ขึ้นมาอีกแล้ว ช่วงนี้คุณ no สน no care เนาะ หยิ่งๆอะค่ะนะ แบบว่าเออ อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะ รักตัวเองแล้วนะคะ ใช้ชีวิตมีความสุขแล้ว เติมเต็มตัวเองได้ อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ มันก็เลย แฮงแมน แต่ก็ไม่ได้ไปไหน <laughs> อ่ะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ โอกาสมาแล้ว มันเป็นโอกาสที่ดีด้วยนะ อืม นะ จะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่ง สเตน เขายอมคุณแล้วค่ะ ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้ลดอีโก้แล้วนะ การขอโอกาสนะคะ ฟ้ามองว่า นี่แหละ <laughs> อานิสงส์ของการรักตัวเองนะคะ เป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากขึ้น รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ ทำให้สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ มันได้รับสิ่งนั้นนะ แล้วเขาจะเป็นคนที่ สเตนน่ะ ดูดิ ยอมคุณทุกอย่าง ยอมทุกอย่าง ขอให้ได้อยู่เคียงข้างคุณ ได้ปรับความเข้าใจ แล้วยอมนะ สเตนเนี่ย คือแบบ เอาจริงๆนะ ฝ่ายชายอ่ะ จะต้อง <laughs> คือต้องยอม ต้อง take action แล้วแหละนะคะ นะ รู้สึกจะ ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ ต้องลดอีโก้ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละนะ นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะ โอกาสที่จะได้กลับมาเรียนรู้กันใหม่ แล้วก็อยู่เคียงข้างกัน มันเป็นสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมากๆเลยนะ เป็นเนื้อคู่ที่ตัดขาดกันยากนะคะ สายสัมพันธ์เหนียวแน่น สเตนแข็งแรง แม้ว่าจะมีความแตกต่างของคุณทั้งคู่นะคะ ต่างถิ่น ต่างชาติ ต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม อายุที่แตกต่างกัน พ่อม่ายแม่ม่าย หรืออะไรก็ตาม แต่ว่ามันสามารถปรับจูนเข้าหากันได้นะคะ ด้วยความอีกคนนึงเป็นคนที่ฉลาด จิตใจดีมีเมตตา อีกคนก็เป็นคนที่ยอมออมชอมให้กัน อะไรอย่างนั้นนะนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นในอนาคตนะ จะเป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็จะยอมคุณมากๆ <coughs> เพราะว่าเขากลัวที่จะเสียคุณไปนะคะ โอเค คนวันอาทิตย์นะคะ ที่มาเพิ่มนะคะ ดินน้ำลมไฟมาหมดนะ ก็ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ในหัวของเขาตอนนี้ คิดและหาวิธีที่จะกลับมาค่ะนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะไม่จากไปไหนอีกนะคะ ทำในสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณ ทำในสิ่งที่มันดีกับคุณ เขาจะไม่ไปไหน จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ